ไนท์ กับข้าวที่ฉันทำให้กิน มันไม่ถูกปากคุณเลยเหรอ ทำไมถึงกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล่ะ
ผมอยากกินแบบนี้มากกว่า
ช่างเขา อยากกินยังไงก็ปล่อยให้กิน กินครับ
อ้าม ไนท์ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันทำอะไรให้คุณกิน คุณก็ไม่ยอมกินอะไรเลยอะ วันๆคุณก็กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นไรสักหน่อย ผมแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ผมเบื่ออาหารนิดหน่อยเองอะคุณ
งั้นพรุ่งนี้ฉันพาคุณไปหาหมอนะ
ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอหรอกคุณ ผมว่าอีกสักวันสองวัน อาการมันก็คงดีขึ้นแล้วล่ะ ไหนครับ
เอาอะไรครับ
ไหนครับ
แม่ทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่คุณจะไม่ทานข้าวอีกแล้วเหรอคะ
ไม่อ่ะ ผมกลัวไม่ทัน ผมไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ช่วย
แม่คะ มื้อเที่ยงนี้แม่อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เดี๋ยวหนูไปทำให้
อะไรก็ได้จ้ะลูก
ค่ะ
เออเอาตัวเล็กมาให้แม่ดีกว่า เดี๋ยวแม่ดูให้
โอเคค่ะ
นี่ไง
โอเคค่ะไปหายายแล้ว
ยายนะ เดี๋ยวให้คุณแม่ไปทำนั้นแป๊บนึงนี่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 เอานี่อย่างนี้นะครับ พิมพ์ ผลไม้ที่หนูชอบ กินเลยนะ
อ่ะ แม่คะ หนูว่าเดี๋ยวรอพี่ไนท์กลับมาพร้อมกันเราก็ค่อยทานก็ได้ค่ะ
หนูกินเลย ไม่ต้องห่วงไนท์ แม่เตรียมมาให้ไนท์แล้ว
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
จ้ะ
ที่รักคะ ฉันรู้สึกว่าพักเนี้ยแม่คุณเปลี่ยนไปนะคะ คือแม่ดีกับฉันมากๆเลยอะ
ยังไงเหรอคุณ
ก็อย่างวันเนี้ย แม่ทั้งช่วยฉันดูแลลูกและเตรียมผลไม้ให้ฉันกินด้วย ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอะ
คุณนี่ก็ แม่ดีกับคุณก็ดีแล้วไง เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ คุณไปอาบน้ำเถอะ
อ๋อ ผมเกือบลืมบอกไปอ่ะพรุ่งนี้ผมไปทำงานแต่เช้าเลยอ่ะ ผมอยากกิน ต้มยำกุ้ง ไข่เจียว คะน้าหมูกรอบด้วย
หึ นี่คุณหายเป็นโรคเบื่ออาหารแล้วเหรอคะ
ผม หายดีแล้วอะคุณ
จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเตรียมอาหารให้คุณนะคะ
งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
แม่ครับ ทำไมแม่ให้พิมพ์กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับ แม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าพิมพ์เขากำลังอยู่ในช่วงที่ให้นมลูกผมอยู่อะ ถ้าแม่ให้กินแต่ของพวกนี้อะ พิมพ์จะเอาสารอาหารที่ไหนไปให้นมลูกของผมล่ะครับ
แล้วไง แกจะให้ฉันทำอาหารดีๆให้เมียแกกินงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ จะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหาร มันก็อิ่มท้องเหมือนกันนั่นแหละ
มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงอะครับแม่ ได้ ถ้าแม่คิดแบบนี้นะ ตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกัน แม่คอยดูนะ
ครอบครัว จะมีความสุขได้ ต้องรู้จักเห็นใจซึ่งกันและกัน ใจเขา ใจเรา